สวัสดีค่ะ พี่ปสองวันนี้ในเล่มจินตคณิต สี่ศูนย์หนึ่ง บวกลบนะคะ เปิดไปที่หน้า สี่สิบสี่ นะ หน้า สี่สิบสี่ นะคะ เราจะเริ่มกันที่คอลัมน์ A ข้อที่ หก เหมือนเดิมนะคะ สองหลักผสม หนึ่ง หลัก ห้า บรรทัดนะคะ มาดูข้อที่หนึ่ง โทษค่ะ ข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือข้อ เอ หก นะยี่สิบ หก เจ็ด แปด สี่สิบเอ็ด ยี่สิบ มีสองกับศูนย์ หก มีห้ากับหนึ่งรวบ เจ็ด ไม่ได้บวกสองลบห้าเพิ่มสิบนะคะ แปด ไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ สี่สิบเอ็ด มีสี่กับหนึ่ง สี่ไม่ได้บวกห้าลบหนึ่งนะคะ หนึ่งปัดขึ้นหนึ่งเมตร ข้อนี้ได้คำตอบ แปดสิบสอง มีแปดกับสองนะคะ ต่อไปข้อ เจ็ด เก้า ห้าสิบแปด ลบสิบสี่ เจ็ด สอง นะคะ เก้า มีห้ากับสี่รวบ ห้าสิบแปด มีห้ากับแปด แปด ไม่ได้ลบสอง เพิ่มสิบนะคะ ลบสิบสี่ ลบหนึ่งกับสี่ ลบสี่ ไม่ได้บวกหนึ่ง ลบห้า เจ็ด เจ็ด ไม่ได้ลบสาม เพิ่มสิบ สอง ปัดขึ้นสองเมตร ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หกสิบสอง มีหกกับสองนะ ต่อไปข้อแปดนะคะ ข้อแปด ห้าสิบเอ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด ศูนย์ ห้าสิบเอ็ด มีห้ากับหนึ่ง สี่ไม่ได้บวกห้าลบหนึ่ง เจ็ด เจ็ด ไม่ได้บวกสองลบห้าเพิ่มสิบ สาม สาม ไม่ได้บวกห้าลบสองนะคะ แปดสิบ มีแปดกับศูนย์ แปด ไม่ได้บวกสามลบห้าเพิ่มสิบ ศูนย์ ข้อนี้ตอบ หนึ่ง สี่ ห้า นะคะ หนึ่ง สี่ ห้า ให้นักเรียนสังเกตนะว่าถึงแม้ว่าจำนวนแถวจำนวนบรรทัดจะเท่าเดิมนะคะ แต่ตัวเลขจะยากขึ้น ยากขึ้นคือโจทย์จะมีสูตรแทบจะทุกบรรทัดเลย มาดูข้อเก้านะคะ หก แปด หก สี่สิบ ลบ ยี่สิบสาม หก มีห้ากับหนึ่งรวบ แปด ไม่ได้บวกสามลบห้าเพิ่มสิบ หก ไม่ได้ลบสี่เพิ่มสิบนะคะ สี่สิบ มีสี่กับศูนย์ สี่ ไม่ได้บวกห้าลบหนึ่ง ศูนย์ ลบยี่สิบสาม ลบสองกับสาม ลบสอง ไม่ได้บวกสามลบห้า ลบสาม ไม่ได้ลบสิบ เพิ่มเจ็ดนะคะ ข้อนี้ได้ สามสิบเจ็ด มีสามกับเจ็ด และข้อสิบนะคะ สี่สิบเอ็ด เก้า หก เจ็ดสิบ ห้า สี่สิบเอ็ด มีสี่กับหนึ่ง เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบไม่ได้บวกห้าลบสี่ หกมีห้ากับหนึ่งรวบ เจ็ดสิบมีเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดไม่ได้บวกสองลบห้าเพิ่มสิบ ศูนย์ ห้าไม่ได้ลบห้าเพิ่มสิบ ได้คำตอบ หนึ่งสามหนึ่งนะคะ หนึ่งสามหนึ่ง ค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาที่คอลัมน์ B ข้อที่หกนะคะ ข้อ บี หก ค่ะ เก้า เจ็ด สี่สิบหก สอง ลบสามสิบเก้า เก้ามีห้ากับสี่รวบ เจ็ดไม่ได้ลบสามเพิ่มสิบ สี่สิบหกมีสี่กับหก สี่ไม่ได้บวกห้าลบหนึ่ง หกไม่ได้บวกหนึ่งลบห้าเพิ่มสิบ สองปัดขึ้นสองเมตร ลบสามสิบเก้า ลบสามกับเก้า ลบสามไม่ได้บวกสองลบห้า ลบเก้าไม่ได้ลบสิบบวกห้าลบสี่ดึงลงมาได้คำตอบเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า มีสองกับห้านะคะ ต่อไปข้อเจ็ดนะคะ ห้า เจ็ด ยี่สิบสี่ หกสิบเอ็ด แปด ห้า นิ้วชี้ปัดลง เจ็ด เจ็ดไม่ได้บวกสองลบห้าเพิ่มสิบ ยี่สิบสี่ มีสองกับสี่ สี่ไม่ได้บวกห้าลบหนึ่ง หกสิบเอ็ด มีหกกับหนึ่ง แปด แปดไม่ได้ลบสอง เพิ่มสิบไม่ได้ลบเก้า เพิ่มสิบในหลักร้อย ข้อนี้ตอบหลักร้อยนะคะ ตอบหนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า ต่อไปข้อแปด แปดสิบห้า สาม ลบเจ็ดสิบเอ็ด หก เก้า แปดสิบห้า มีแปดกับห้า สามปัดขึ้นสามเมตร ลบเจ็ดสิบเอ็ด ลบเจ็ดกับหนึ่งโดยตรงนะคะ หก หกไม่ได้บวกหนึ่งลบห้าเพิ่มสิบ เก้า เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ ได้คำตอบเท่ากับ สามสิบสอง มีสามกับสอง ต่อไปข้อเก้านะคะ ข้อเก้า เจ็ด สิบ ห้า สาม หกสิบสี่ เจ็ดมีห้ากับสองรวบ สิบมีหนึ่งกับศูนย์ ห้า ห้าไม่ได้ลบห้าเพิ่มสิบ สาม สามไม่ได้บวกห้าลบสอง หกสิบสี่มีหกกับสี่โดยตรง ข้อนี้ได้คำตอบ แปดสิบเก้า มีแปดกับเก้านะคะ และข้อสิบนะคะ บี สิบ หก เก้าสิบ แปด ลบสิบหก เจ็ด นะคะ หก มีห้ากับหนึ่งรวบ เก้าสิบ มีเก้ากับศูนย์ แปด ไม่ได้บวกสาม ลบห้า เพิ่มสิบ ไม่ได้ลบเก้า เพิ่มสิบ ในหลักร้อย ลบสิบหก ลบหนึ่งกับหก ลบหนึ่ง ไม่ได้ลบสิบ เพิ่มเก้า ลบหก ไม่ได้ลบสิบ บวกห้า ลบหนึ่ง ดึงลงมานะคะ ต่อไป เจ็ด เจ็ด ไม่ได้ลบสาม เพิ่มสิบ ได้คำตอบ เก้าสิบห้า มีเก้ากับห้า เลื่อนขึ้นมาที่ ซี หก นะคะ ซี หก ซี หก สาม แปด เจ็ด สี่สิบ เก้าสิบสอง สาม ปัดขึ้นสามเมตร แปด ไม่ได้ลบสอง เพิ่มสิบ เจ็ด มีห้ากับสองรวบ สี่สิบ มีสี่กับศูนย์ สี่ ไม่ได้บวกห้า ลบหนึ่ง ศูนย์ นะคะ เก้าสิบสอง มีเก้ากับสอง เก้า ไม่ได้บวกสี่ ลบห้า เพิ่มสิบ สอง ไม่ได้ลบแปด เพิ่มสิบ ไม่ได้บวกห้า ลบสี่ นะคะ ได้คำตอบ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ นะคะ ข้อเจ็ดค่ะ เจ็ด ยี่สิบ ลบสิบเก้า หก สาม นะคะ เจ็ด มีห้ากับสองรวบ ยี่สิบ มีสองกับศูนย์ ลบสิบเก้า ลบหนึ่งกับเก้า ลบเก้าไม่ได้ลบสิบ เพิ่มหนึ่ง หก หก ไม่ได้บวกหนึ่ง ลบห้า เพิ่มสิบ สาม สาม ไม่ได้บวกห้า ลบสอง นะคะ คิดให้ไว คำตอบคือ หนึ่ง เจ็ด ใช่ไหมคะ สิบเจ็ด มีหนึ่งกับเจ็ด ข้อแปดนะคะ สามสิบสี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้าสิบ สามสิบสี่ มีสามกับสี่ หนึ่ง หนึ่ง ไม่ได้บวกห้า ลบสี่ แปด แปด ไม่ได้บวกสาม ลบห้า เพิ่มสิบ ต่อไป เจ็ด เจ็ด ไม่ได้ลบสาม เพิ่มสิบ ไม่ได้บวกห้า ลบสี่ ห้าสิบ มีห้ากับศูนย์ ห้า ไม่ได้ลบห้า เพิ่มสิบ นะคะ ข้อนี้ตอบ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ต่อไปข้อเก้าค่ะ หก เก้า สี่ เจ็ดสิบ ลบยี่สิบสาม หก มีห้ากับหนึ่งรวบ เก้า ไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบ สี่ สี่ ไม่ได้ สี่ ไม่ได้ อ๋อ สี่ ได้นะคะ สี่ โดยตรงเลย เจ็ดสิบ มีเจ็ดกับศูนย์ ลบยี่สิบสาม ลบสองกับสาม โดยตรงเหมือนกัน ข้อนี้ได้คำตอบ หกสิบหก มีหกกับหกนะคะ ต่อไปข้อสิบนะคะ ห้าสิบสาม หก แปดสิบสี่ เจ็ด สอง ห้าสิบสาม มีห้ากับสาม หก มีห้ากับหนึ่งรวบ แปดสิบสี่ มีแปดกับสี่ แปดไม่ได้บวกสามลบห้าเพิ่มสิบ สี่ไม่ได้ลบหกเพิ่มสิบ เจ็ด เจ็ดไม่ได้ลบสามเพิ่มสิบไม่ได้บวกห้าลบสี่นะคะ แล้วก็สองตัวสุดท้าย ได้คำตอบ หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสอง นะคะ ค่ะ เลื่อนมาที่คอลัมน์ D ข้อที่หกนะคะ หก D หก D สอง สาม แปด แปดสิบเอ็ด ลบสี่สิบห้า นะคะ สอง ปัดขึ้นสองเมตร สาม ไม่ได้บวกห้าลบสอง แปด แปด ไม่ได้บวกสามลบห้าเพิ่มสิบ แปดสิบเอ็ด มีแปดกับหนึ่งนะคะ ลบสี่สิบห้า ลบสี่กับห้า ลบห้าไม่ได้ ลบสิบเพิ่มห้า ลบ ลบสิบทำไงคะ บวกสี่ ลบห้า แล้วมาเพิ่มห้าในหลักหน่วย ข้อนี้ได้คำตอบ สี่สิบเก้า นะคะ มีสี่กับเก้า ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ สามสิบสี่ แปด สี่สิบสอง เก้า เจ็ด สามสิบสี่ มีสามกับสี่ แปด ไม่ได้ลบสอง เพิ่มสิบ สี่สิบสอง มีสี่กับสอง สี่ ไม่ได้บวกห้า ลบหนึ่ง สอง ปัดขึ้นสองเมตร เก้า เก้า ไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบนะคะ เจ็ด เจ็ด ไม่ได้ลบสาม เพิ่มสิบ ไม่ได้ลบเก้า เพิ่มสิบในหลักร้อย ได้คำตอบ หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ต่อไปข้อแปดนะคะ หก แปดสิบ ลบสี่ เจ็ด ลบสี่สิบสาม หก มีห้ากับหนึ่งรวบ แปดสิบ มีแปดกับศูนย์ ลบสี่ ไม่ได้บวกหนึ่ง ลบห้า เจ็ด มีห้ากับสองรวบ ลบสี่สิบสาม ลบสี่กับสาม ลบสี่ ไม่ได้บวกหนึ่ง ลบห้า ลบสาม ปัดลงสามเม็ด ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สี่สิบหก มีสี่กับหก ต่อไปข้อเก้านะคะ สี่สิบห้า เก้า สี่ หกสิบเก้า สี่สิบห้า มีสี่กับห้า เก้า เก้า ไม่ได้บวกสี่ ลบห้า เพิ่มสิบ ไม่ได้บวกห้า ลบสี่ สี่ สี่ ไม่ได้บวกห้า ลบหนึ่ง หกสิบ มีหกกับศูนย์ หก ไม่ได้บวกหนึ่ง ลบห้า เพิ่มสิบ ศูนย์ นะคะ ต่อไปเก้า เก้า ไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง เจ็ด นะ หนึ่ง สอง เจ็ด และข้อสิบนะคะ ห้า เก้า ยี่สิบหก เจ็ด เก้าสิบสอง ห้า ปัดลง เก้า ไม่ได้บวกสี่ลบห้าเพิ่มสิบ ยี่สิบหก มีสองกับหก หกไม่ได้ลบสี่เพิ่มสิบ เจ็ด มีห้ากับสองรวบ เก้าสิบสอง มีเก้ากับสอง เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ สองปัดขึ้นสองเม็ด ได้คำตอบเท่าไหร่ หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ ที่เหลือฝั่งซ้าย คอลัมน์ A และ B นะคะ ในข้อ หนึ่งถึงห้า ลงมือทำได้เลยค่ะ และส่งคำตอบให้คุณครูนะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ